อ่า
เรื่องเบ็ด ลองเบ็ดลองเบ็ด
นี่ท่านผู้ชมไอช่อน ไอช่อนเล็ก ไอช่อนเล็ก เก็บก่อนครับ อืม ใหญ่เหมือนเดิมเลย อืม
Okay.
นี่ครับท่านผู้ชมใส่ไว้ตรงนี้นี่ อ่ะโดนครับโดนตัวนี้โดน โอ้โห โหเบ็ดคันไม้ไผ่ครับ เบ็ดคันไม้ไผ่ไม่ได้เตรียมมานะครับผม โอ้โหมาเอาตรงนี้เลยดูดิ โดนครับผม ท่านผู้ชมตัวนี้โดน นี่ นี่เห็นไหม โหนี่โดนแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวสักเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับตัวนี้ นี่ ดึงอยู่แล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ได้มาตัวนี้น่าจะเล็กสุดแล้วมั้ง แต่ว่ากำลังดีครับผม ไซส์สวยๆกระดูกกรอบ
Okay.
ท่านผู้ชม ทางนี้โดนเต่าฮะ นี่ ทำไงดีล่ะทีนี้ กินเข้าไปสมิธเลย เนี่ย อืมโดนเลยไม่น่าทำไงดีล่ะครับ ปลาดุกปลาดุก ปลาช่อน ปลาดุก ไอตัวนี้ใหม่สุดเลย เพิ่งทำวันนี้ กินกับส้มตำครับ หอมมากครับ ใหม่ๆ กระดูกกรอบ ครับท่านผู้ชม เอ่อ จะพาท่านผู้ชมมาปล่อยเต่ากันครับนะครับวันนี้ นี่ ติดเบ็ดมา ไม่รู้จะปล่อยลงตรงไหนดี เดี๋ยวเดินเดินดูก่อนครับ แต่เขตนี้จะเป็นเขตไออภัยทานนะครับผม เอ่อ น่าจะรอด นี่ครับผม เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนี้หน่อย ท่านผู้ชมถ้าเป็นฝั่งนี้ อาจจะไม่รอดได้นะเพราะว่า เพราะว่าไอ้คลองตรงนี้เนี่ยมันจะมีคน หาปลาบริเวณนี้ยาวไปหมดเลยนะ ไอ้ตรงที่ผมจับได้ก็มาปักเบ็ดนี่แหละตรงตรงนู้น คลองตรงนู้นอ่ะ แต่ตรงจุดนี้มันจะเป็น อ่า จะมีล็อกประตูประตูน้ำตรงนี้อยู่ บริเวณนี้ จะไม่มีคนเข้ามาหาปลานะครับผม เมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้ ตัวเงินตัวทองแน่เลย เออ เอ้ยให้ดูครับผม ปักเบ็ดหาปลา โอ้โดนเข้า โดนเข้าตรง ปากนี่เต็มเลย กว่าจะปลดได้โอ้โหลำบากมาก สงสารมันครับผม หาแต่ปลาไม่ได้มาหาเต่าเลย เอาไป ปล่อยแล้วครับท่านผู้ชม นะ ต้องหันด้านนี้ขึ้นนะ นี่ท่านผู้ชมไปแล้ว อ่าไปเรียบร้อย อ่ะว่ายไปเลยครับผม เห็นผมเห็นมันว่ายอยู่เมื่อกี้ คือบริเวณคลองตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ย คือเขาเลาะผักตบออกหมดเลย เลยทำให้น้ำในตรงนี้นี่มีสีดำ เพราะไม่มีไอ้ผักตบฟอกอากาศ ครับท่านผู้ชม ก็ตามที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะรอดนะครับผม ครับท่านผู้ชมก็ ภารกิจ ภารกิจของเราก็เป็น เอ่อที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับ